เอา ดึงแล้ว ดึงแล้ว
เอาไป ท้ายกระดกขึ้นแล้วครับอ้าวไปไหม โอ้
น่าจะขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเด้อ
เอาตัวเดินไปทางเดียวกันแล้ว
แม่ย่านางขึ้นเด้อ แช่น้ำนานแล้ว
โอ้
ตอนนี้จะจะยกขึ้นเลยก็น่าจะยกได้นะเนี่ยมันไปแล้วเนี่ยทั้งตัว เนี่ย รถเครนนี่ดึงขึ้นได้เลยดึงสไลด์ขึ้นข้างบนได้เลยนะเนี่ย แต่ไม่มีที่ยืนครับเพราะว่ารถเครนยืนหมดแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมดึงได้แล้วครับเนี่ย
ขึ้นแล้ว เอ๊ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ซันนี่ต้องสวิงครับไม่สวิงไม่ได้ครับเพราะว่า หมดจังหวะซันนี่ซันนี่ต้องหย่อนแล้วครับ
ซันนี่ได้แล้ว
อ่าถ้าไม่หย่อนนี่ก็คือดึงเพื่อนเอาไว้ครับ
ซันนี่แล้วก็ใช้ตัวนั้นสองคัน
ตอนนี้ขี้ขี้โคลนออกหมดแล้วน่าจะเบาแล้วแหละ อ่าไป อยู่ในจุดปลอดภัยแล้ว
ขึ้นแล้ว
เจ๊เจ๊แต่ละเอาไฟมาแย่งมาเจ๊ เอาไฟมาเลยเจ๊ เออ โอเค
เจอ พ่อตาดินด่วนได้ที่แล้ว นน
อ้าวขึ้นแล้ว อยู่ในจุดปลอดภัยแล้วครับ จากตรงนี้ไปนะไกลอยู่นะ
หลังจากที่อยู่ตรงนี้ ก็ขึ้นไปไกลแล้วนะคะ
อ่าตบมือตบมือเลี้ยงฉลองกันได้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อีกคันหนึ่งอยู่ตรงนู้น เอา
<chuckles>
ที่ดับไปแบบ
ยัง <chuckles>
ขึ้นแล้ว น่าจะจอดอยู่แถวๆนี้ครับ วันนี้ก็เลี้ยงฉลองกันครับ เหลือคันนี้ครับ พรุ่งนี้
โล่งอกเลยค่ะ คันนี้
คันนี้จะขึ้นทางไหนเนี่ยเพราะว่ามันไกลถนนมากเลย ไกลถนนมากเลย
หลังจากที่อยู่ตรงนี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็เหลืออีกคันหนึ่งค่ะ นู่นอยู่นู่นเลย น่าจะเอาขึ้นทางนู้นเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ ถ้าจะมาทางนี้มันก็
ขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่ให้กำลังใจมีติบ้าง
ไม่ได้แล้วค่ะ ผ่านไปด้วยดีค่ะ วันนี้ ขึ้นคันหนึ่งก็ดีใจแล้วนะคะ ดีใจกับเจ้าของด้วยค่ะ เหนื่อยมาทั้งวันเลยเถ้าแก่วันนี้ เถ้าแก่ก็สู้ สู้จริงๆค่ะ ยอมรับใจแกเลยนะ แกยอมเอารถแบ็คโฮเจ็ดสิบนะมาช่วย
ไอ้ช่วยยังไงของเพิ่น
เอากระเถ้าแก่แหมแล้วครับแหม
เที่ยวเลยนะบัดเนี่ย
โอ้ย
สรุปก็คือจะเอาจอดตรงนี้นะครับปลอดภัยสุดแล้วขึ้นมาสูงแล้วครับ
น่าจะเอาขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า
เกมก็จะเก็บแล้วจะเก็บเคน นะ เก็บเคนแล้วไหม
น่าจะเอาขึ้นอยู่
เก็บหมดแล้วไหมเก็บทุกตัวแล้วนะ เก็บจงอางทุกตัวแล้ว มา มาเอาจอดนี่บ่ เอาจอดไปที่นี่บ่
นะครับ
เอาจอดไปที่นี่บ่
บอสนี่ยกขึ้นเลยครับ
โอ้ยกขึ้นแล้วบ่
แล้วจะเอาขึ้นมา
วางไปไหนโอ้เอาเคียงแค่นี้บ่
เดี๋ยวเอาคันเส้นนี้ออกกับคันนี้เดินมาไปคันนี้ปรับรถมา
อ๋อ
ปรับรถมาไปได้เลย
โอ้คุณตั้งขึ้นถนนเลยสุดยอดสุดยอดเอาเดินมารอถ่ายกัน
ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะพรุ่งนี้มาอีกนะด้วย
แฟนพี่วุฒิค่ะเมื่อกี้
ดีใจกับช่างผมหน่อยมีงานให้ทำ
ดีใจครับดีใจ
นี่ค่ะเถ้าแก่
เอาขึ้นมาล้างเลยไหมครับเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ได้ เพราะวันนี้ทุกคนเหนื่อยกันพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่ดีใจด้วยครับแล้วพรุ่งนี้ต่อไหม
พรุ่งนี้ต่อเลยครับภาคสองพรุ่งนี้ภาคสองติดตามนี่
แน่นอนติดความติดสถานการณ์
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเขาก็งงงเราซาวมิวสิก
เจ้าของแล้วเจ้าของแล้ว
เออ
เริ่มเชื่อเลยเนี่ยเริ่มอยู่ในอะไรเนี่ย งงงงงงมิวสิก
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวพบกับงงงเราซาวมิวสิก
ดีใจด้วยดีใจด้วย
นึกว่ากลับไปแล้ว
ไปแล้วมาใหม่ครับ
ต้องใจ
ไม่มีมีมีลูกค้ามาหาที่บ้าน
ขายขายอะไร
ขายรถสิบล้อสิบสองล้อเขาเขามัดจำไว้แล้วเขามาหา
รถผมมีไหมรถผม
มีแบบสามคิว
ขายเท่าไหร่
รถปูนสามคิวอยู่พิษณุโลกเอออยู่สุโขทัยไม่มีเล่ม อ่ายี่สิบเก้าถึงบ้าน
ยี่สิบเก้าถึงบ้านรุ่นไหน
ฟีโน่เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้าวิ่งให้เอง
ไม่มีทะเบียน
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 มีไม่ดู
มีครับขอไลน์
เดี๋ยว add ไลน์กันแล้วเดี๋ยวผมเกินต้องมาอาศัยอยู่เวลามาซื้อกัน ก็ต้องมาอยู่แล้วเลย อาศัยบารมี
เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ ตอนนี้น่าจะย้ายรถเครนออกก่อนค่ะ เดี๋ยวก็จะลากขึ้นมาอยู่แทนรถเครนค่ะ
ไฟต้องย้ายมาทางนี้แล้วไฟอ่ะ เสียก่อน
คันนี้ก็ช่วยลากค่ะ ภารกิจก็สำเร็จ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเอาขึ้นมา ด้านบนนะ
ถ้าเดี๋ยวเขางงงเราซาวมิวสิก
<laughs> นี่ค่ะเถ้าแก่รถนะคะ
ไกล ไกล
ผมชอบมากเลยตีสู้
แกสู้ตั้งแต่เช้าเลย
ผมลงไปในเกียรติรถตู้เย็นเงินกันหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้เสียเกือบหงายท้องอ่ะ ขับเดียนเลยดินด่วนหนีตายเลย
โอ้ย
หลังเก็บ
ยอดเลย
คนนู้นเย็นสบายดินด่วนหนีตาย หนีตายคือป่าหนีหนีต้อหนีแตนตอนนั้นแหละ
ไหวไปเกี่ยวมันเจ็บก็ดีก็
ผมก็เคยเจ็บเลย ว่าเนี่ยเกณฑ์จะล้มเนี่ยดินด่วนหนีตาย <laughs> วิ่งหนีตาย
น่ากลัวเนี่ยมันลั่นเนาะ
เฮ้ย เฮ
เออ
แตก้ลั่น
มันยกล้อแล้ว
ยผมมาไกลเลยเจ้านี่เนาะ
ขามันยกขึ้นหมดแล้ว
พี่วัดพวกผมมาไกลนะเจ้าเนาะ โอ้ยมาหยาดของเขามาสมิว้า
เถ้าแก่ก็ยิ้มได้นะคะ ยิ้มตั้งแต่เช้าเลย นับถือใจแกมากค่ะ
ดูเรื่องนี่เลย
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ภารกิจสำเร็จอีกคันหนึ่งก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ